ครับวันนี้ก็พามาดู Isuzu V-Cross นะครับคันนี้ก็ชนด้านข้างชนหน้ามานะครับซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ทำสีแล้วนะครับ รออะไรบางชิ้น แต่ว่าอยากมาบอกเพื่อนๆว่าใครที่ใช้รุ่นนี้หรือเป็น รุ่นใกล้เคียงนะครับ อยากบอกว่าอะไรราคาตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ อย่างคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นใหญ่สุดคือชิ้นด้านหลัง ชิ้นกลางก็คือชิ้นบังโคลนหน้า ชิ้นเล็กก็คือชิ้นที่อยู่ปลายกันชนนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ผมดูราคามาให้เพื่อนๆได้จำไว้อย่างยกตัวอย่างนะครับ ก็คือไม่ได้จำมาทั้งหมดนะครับ อย่างคิ้วล้ออันกลางนะครับ ก็คือชิ้น ที่ติดกับบังโคลนนะครับ คิ้วล้อชิ้นนี้นี่ราคา 9,000 กว่าบาทนะครับ ก็ฟังไม่ผิดนะครับ เป็นพลาสติกยึดกาวสองหน้าแปะกาวสองหน้าไว้นะครับ นี่คิ้วล้ออันนี้เลย 9,000 กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมทั้งคันนะครับ มีทั้งหมด6ชิ้น ก็ลองนึกเอาดูนะครับ ว่าชิ้นอื่นเนี่ยราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้จำมา แต่ว่าจำแค่ชิ้นกลางก็คือชิ้นที่ติดบังโคลนเนี่ย 9,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าตั้งคันนี้เท่าไหร่ก็ลองนึกเอานะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็เรื่องประกันก็แนะนำอย่าให้ขาดนะครับ คือคิ้วล้ออันเดียวเนี่ยก็ทำประกันได้ <laughs> ทำประกันได้หนึ่งชั้นแล้วนะครับ ชั้นไหนก็ว่าไปจะชั้นสองก็ยังดีนะครับผม เพราะฉะนั้น อย่าให้ขาดนะครับ นี่อย่างคิ้วล้อหลังเนี่ยมันเป็นอันใหญ่สุด ราคาก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้จำราคาไม่ได้ดูราคามานะครับ ผมแค่ดูอันหน้าที่บังโคลนหน้านี่ก็ตกใจแล้วนะครับ ว่าโอ้โหเป็นพลาสติกบางๆ ธรรมดานะครับ แล้วก็ราคาก็ตกไป 9,000 กว่าบาท ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ อันนี้ราคาประมาณนะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะครับ ราคาอาจจะไม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ขวากระโปรงนะครับ อันนี้พามาดูอีกคันหนึ่งนะครับ ใครใช้รุ่นนี้นะครับ ขวาโปรงเนี้ยยกตัวอย่างขวาโปรงหน้านี่เป็นของใหม่ของแท้เลย ขวาโปรงนี่ก็ เกือบหมื่นนะครับ ขวาโปรงเกือบหมื่น ก็8-9,000เหมือนกันนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ อย่างขวาโปรงเนี่ยยังพอรับราคาได้นะครับ เกือบหมื่นเพราะมันเป็นเหล็กและก็อันใหญ่แต่ไอคิวล้อเนี่ยโอ้แค่อันเดียวก็ 9,000 กว่าบาทนะครับโอ้ไม่ไหว แล้วก็แผงหน้านะครับ นี่เป็นแผงเบ้าไฟหน้าหรือแผงหน้านะครับ เป็นแผงเหล็ก อันนี้ก็เกือบหมื่นนะครับ นี่อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ชนด้านหน้ามาเกือบหมื่นนะครับ แผงเบ้าไฟหน้า อย่างไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้าคู่นี้ ก็ ติด30,000นะครับ ร่วม30,000นะครับ เพราะฉะนั้น ประกันอย่าให้ขาดเลยนะครับ ชนแค่นิดเดียวไฟหน้าขาหักถ้าซ่อมไม่ได้หรือแตกนะโอ้โห ราคานี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็พวกอินเตอร์อย่างเนี้ยอินเตอร์ราคาก็15,000นะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็ประมาณ10,000คู่ละหมื่นประมาณนะครับ ผมก็ประมาณให้ดูนะครับ หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนี่ลูกหนึ่งก็6-7 พันนะครับของแท้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องประกันนะครับ อย่าให้ขาดกันทีเดียวเลยนะครับ มีไว้อุ่นใจนะครับ ชั้นสองก็ยังดีนะครับ แต่ว่าโดยรวมภายในก็สวยนะครับ รุ่นนี้ ฟังราคา อะไหล่บางตัวแล้วนะครับ ก็อย่าลืมต่อประกันกันนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม